สวัสดีค่ะออโรราทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีตุลประจำเดือนตุลาคมนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน เป็นธาตุลม ปัจจุบันได้ 5 ถ้วยมา คือณเวลาเนี้ยราศีตุลเนี่ยอาจจะมีอาการที่เซ็งเบื่อ แต่ไม่ได้ท้อถอยอะไรนะ ไม่ได้ท้อถอยนะ แต่มีอาการแบบเซ็งเบื่อ ไม่ได้อย่างใจ เอาละค่ะ ต่อไปสิ่งที่คาดคิดเนี่ยคือ7ไม้ รู้สึกขอบคุณเสียงนกเสียงกาเสียงหมูเสียงไก่ สิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยก็คือ The Moon คิดมากไปหน่อยนึงเท่านั้นเอง อนาคตอันใกล้เนี่ยมันคือ The Fool ชิลๆ แล้วก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่า สบายใจไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะว่าใบสรุปเนี่ยเป็นราชินีถ้วย น่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจชื่นใจกันมาเลยเอางี้ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการเจรจาหรือว่าการสื่อสารที่ชัดเจนมันจะมีความอบอุ่น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะถามพี่นางฟ้านะคะว่ามีอะไรที่จะแนะนำชาวราศีตุลไหม ถ้าคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องและเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนหลายๆคนหรือสำหรับตัวเราเองนะคะ แต่ตั้งหลักให้ถูกนะคะ ต้องทำสิ่งที่ดีเท่านั้นนะคะ แล้วเราจะประสบความสำเร็จ ดังนั้นคำใดในคลิปถ้าไม่สุภาพเราต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Super Thanks ให้กับรัฐาโลด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ